GameFi หลายเกมมาเร็วแล้วก็หายไป แต่ Moondoge ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่กระแส เพราะเรามีระบบเศรษฐกิจดิจิทัล ที่ออกแบบให้เติบโตแบบยั่งยืน ไม่ใช่แค่แจกแล้วหมด NFT ที่นี่ไม่ใช่แค่ของสะสม แต่มีคุณค่าที่ใช้งานได้จริง ขุดเหรียญได้ ทำ quest ได้ ขายได้ใน Marketplace รายได้จากเกมไม่ใช่แค่เข้ากระเป๋าทีมพัฒนา แต่มีกลไก Sharing Pool ที่กระจายคืนกลับสู่ผู้เล่น ยิ่งเล่น ยิ่งมีสิทธิ์ ยิ่งร่วม ยิ่งได้รับ เพราะ community คือเจ้าของร่วม ระบบเหรียญมีการควบคุม ทั้ง Burn Vesting และแผนระยะยาว ไม่มีปล่อยทิ้ง ไม่มีเทแล้วหาย Moondoge ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือโลกเศรษฐกิจดิจิทัล ที่เรากำลังสร้างร่วมกัน และการเติบโตของ Moondoge จะไม่ใช่แค่ของเรา แต่มันจะเป็นของทุกคนใน community นี้ Moondoge GameFi ที่โตจริง ยั่งยืนจริง ไปไกลระดับโลก